โอเคเราเดินมาถึงแล้วนะ เดี๋ยวลุยกันไป ลุย ลุยลุยลุย อุ้ยกัดแล้วนี่ไง
นี่อะไรอ่ะ
ไงนะผมฝีมืออยู่นะ
มาประกบน้าหนึ่งเตรือ
น้ำเสพธรรมชาติวะล่ะ เสร็จต้นอะไรมีเพียบเลย
ไม่จับกล้องมาเลย
<laughs> ถ้าตรงนี้ชิลดีว่ะต้นไม้โคตรสวยเลย ไหนวะ นี่ไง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 โดนแล้วไงนะผมเซียนนะ เริ่มเห็นร่องรอยของกระสูบแล้วครับช่วงนี้ น้าไปไหนอ่ะ
นี่
<laughs> น้าไปไงวะเฮ้ย หักแล้วก็ลงไปข้างล่างแหละ ไม่ยากผมดึงขึ้นมาให้ นี่ สุดยอด ฮะ ยังไม่มีตัว ก็ถึงแล้ว ลุย โคตรสวยเลยวะนะ โอเคเราเดินมาถึงแล้วนะ เดี๋ยวลุยกันไป ลุย ลุยลุยลุย เหนื่อยเหมือนกัน เหนื่อยเหมือนกัน ปลาอยู่น้ำเย็นดีใช้ได้ ไป ใช่ น้ำเย็นดีว่ะน่าเล่นที่ผายเลย น้ำไหลน้อยกระสูบน่าจะไม่ค่อยอยู่ โดนแล้วเหรอ ปลาเข็มอ่ะ อะไรนะนะว่าไงนะ
ปิดพูดเนี้ย
นาว คนมันเทพอะนะ
นี่จะปิดปิ้ง
นา skipping เลยเหรอ
ที่มันต้องคันสั้นๆนะเห็นนะเพราะเราเสียแรงไปเห็นนะ
ใช่เราอยู่ในน้ำไง
ไม่เราเสียระยะความสูงไป สาหร่ายเยอะยังวะ วาตาเมะ
น้าวะล่ะไปทอดดิ
น้าไปตกปลานี่ดิ
น้าไปแข่งกับไอ้เถ้าแก่น้อยได้เลยอะ
เยอะนะ
ตรงนี้ยังไม่เห็นเลย
ไม่มีปลาเกณฑ์น้อยให้เล่นเนี่ยนะเล่นเลย
ฮะ
น้องไม่เดินมาฝ่ายเลย
เราเดินไม่ถึง ฝายที่เราลงอ่ะ ป๊อปพ่วงใช่ไหมก็เหมือนป๊อปพ่วงใช่ปะ
ใช่
เฮ้ยน้าเอาบ้องว่าบ้องใหญ่ด้วย น้าเปล่า น่าสนใจไหม
จะหักตามลงมาป่ะ
เอาไหนอ่ะ เอาบ้องไหนอ่ะ
ไหนเลยนะขึ้นไป โผล่ตรงไหนอัน
โคตรใหญ่อ่ะดูดิดูบ้องมันดิ อุ้ยกัดแล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กัดแล้วกระสูบกระสูบ
เฮ้ย <laughs> มาจนได้นะ
ไงนะผมมันฝีมืออยู่แล้ว มีตัวมีตัว
ปลาคุกก็เลย
สูบน้อยหนึ่งตัว โอเคลุยต่อ น้านี่ปลากระสูบดูดิ
โอ้ยปลาคุกปลาคุก
เดี๋ยวนะดูอีกได้เลย เอ้าหลุดแล้วไปตีไปเรื่อยครับ หมายนี้กระสูบน้อยกว่าหมายที่แล้วนะ แล้วเราขอบ เรียกมันออกมานะ แต่กระสูบหมายแรกหมายนู้นอุ้ยน้าลูกคอก เราเจอลูกคอกนะครับคอกปลาช่อนครับ ลูกคอกปลาช่อนนะโอ้โหดูดิ
แม่อยู่ไหนนะ
ปลาช่อน นี่ก็โอ้น้ำใสแจ๋ว คอกปลาช่อนคอกปลาช่อน
เออว่ะดูเลย
ดูแล้ว
ผมว่าแล้วเมื่อกี้ผมไม่เห็นปลาไล่ไง ผมใส่แว่นแต่แรกผมไม่เห็นปลามันไล่ไง นี่
น้ำเห็นปลาอะไรใช่
ใช่
น้ำเศษธรรมชาติปะล่ะ เศษต้นอะไรมีเพียบเลย
น้าไปตัดบ้องมาเลย เศษธรรมชาติจังเลย
<laughs> น้ำเศษต้นอะไรเดียบอกมาดิ
เศษน้าไปตัดบ้องมาก่อนไม่เศษธรรมชาตินะ
แค่ตรงนี้ชิลดีว่ะต้นไม้โคตรสวยเลย
เออ
ผมถ่ายไปลงหน่อยละ ทำไมไม่กัดวะนะสองตัวไป ไม่เห็นปลาวะเนี่ยผมเห็นปลาสองตัว อยู่ในกอเนี่ย มีตัวไว้นั้นมีตัวไว้ แต่น้ำมันอาจจะใสจัดอะ มันก็ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ เฮ้ยตรงนี้น้ำแรงแล้วเว้ยนะมีกระสูบแน่ๆเออ
น้ำแรงเนี่ย
มีแน่นอน เอาเฮ้ยอะไรวะ
เนี่ยนะลองนี้ก็น่าโดนดิ ของมันสวย
มีปะไม่มี ถ้ามีตัวโดน
นะเขารู้อยู่มีตัวต้องกัด อากาศก็กล่าวไว้
ไหนวะ นี่ไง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 โดนแล้วไงนะผมเซียนนะ
โอ้มาแย่งปลาไปอีกนะ
ผมมันฝีมือแล้วมาอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้ยอดเอ้ย นั่นนี่ปลากระสูบไปนะ
น้าเห็น
เริ่มเห็นร่องรอยของกระสูบแล้วนะครับช่วงนี้ ไป ลุยกันต่อ
แต่วิ่งช้าโคตรรวยเลยนะ
บึ้ง ตรงนี้มันฝูงเลย เงี้ยวิ่งไปอะที่ผมบอกอะ เนี่ยร่องเนี่ย นี่ไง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 อู้นี่โดนแล้วนะอู้วิ่งวิ่งวิ่งอู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มีลอกร้องเลย
ไงนะสุดยอดปะ ฝีมือผมมัน
ตามแต่ปลาเก่งกันนะ
ดีอะ เรื่องนิดเดียวเลย สุดยอดโหตัวสวยซ้ายสวยนะดูดิ ซ้ายสวยซ้ายสวย ซ้ายสวยครับนะ นี่ซ้ายสวยนะ สุดยอด เมพจริงๆนะ นะเห็นฤทธิ์สปูนของผมยังดูตัวไหมผมเอาให้ดูนะ ร่องนี้มันเป็นฝูง หรือหมดแล้ววะ เฮ้ยหมดแล้วไปไม่ตามแล้วไป ร่องนิดเดียวนะมีปลานะ ไปแล้วนะหมดละ
ผมไม่อยากจะคุยหรอกนะว่าเอาสปูนอะไรมากิน ดูดินะ
เอ้ยกัดขาผมนะปลากัดขานะ
โอ้โหจริงๆเนี่ย
ไม่เอาขาผมให้ได้อะ
เฮ้ยนะมุตลายก็ดิ
โอ้ใหญ่จัดไง มุสลาย มุสลายด้วยเหรอวะ
ยังไม่มุดอีกนะมึงผมว่าลูกได้ปล่อย
ยอด
นะดูดิ เนี่ยนะจะได้บรรยากาศอย่างนี้ที่ไหนเนี่ยนะดู
ไม่มีอีกแล้วนะ โชว์มา มันดิ้นนะต้องบีบมันเลย
ไม่บีบติดแต่ตาย
นี่
ไปหาบรรยากาศนี้หน่อยนะดิ
เฮ้ยสุดยอด
ไม่ขยันตุ๊บจริงเลยเรา
ช่อนมะนะ
สูบนะเลย
ถูก
สูบจุดด้วยนะ ไม่ได้ขีดนะ
ขีด ยามกิโลขนาดนั้น
อันนี้จุดมันกระแทกเข้าไปมันเลยแบนไง
อ๋ออะไรเป็นขีดเลย
ใช่
ว่าแล้ว
ตอนนี้ก็มันเป็นจุดอยู่นะ
โตมาเป็นขีด
ใช่ จุดเล็กๆด้วย
เออ
มีหลายตัวด้วยนะยี่ไล่กัดอยู่
เออก็มามัน
น่าหยิบนะซื้อนะ
อยู่เป็นฝูง ไม่โดนกัดมาสักพักหนึ่งแล้วเฮ้ยกัดกัด กัดโอ้ย กัด กัดอยู่กัดอยู่ น้ำกัดผมเว้ย เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว หายไปแล้ว หายไปแล้ว พี่เจอตัวอยู่ นี่ไง
รีบดังก๊อปก่อนเลย
ครับเราต้องสู้ชีวิตหน่อยครับ ไป ชีวิตต้องสู้ ตามมันไป ใครหายกดกระดิ่งด้วย เฮ้ย ทำไมผมเชียร์ไม่โดนไม้เลยวะ
ไม่รู้
หุยต้นนี้มีหนามเว้ย
โอ้โหนะเต็มมือเลย
ต้นนี้มีหนาม เราต้องสู้ชีวิตหน่อยนะ โอ้โห ต้องสู้ชีวิต น้าไปไหนอ่ะ
นี่นะ ใครจะมา เฮ้ย
จับให้จับให้
อะไรได้แล้วนะ มีกระดกเฉย
อ่ะไป น้านี่นะต้องคาบคันนี้ดิ
เออนะเสียงหล่อเลย
โอ้ยไหนเข้าหมา น้าไปไงวะเฮ้ย น้าเหยียบไปไหนวะ
ข้ามกันถึงคันก่อนไหม
เหยียบนี่เหรอ
มาเออนั่นแหละมันไม่งานไม่งานละเออ
อ๋อ ชีวิตเราต้องสู้นะ
ไปหาวิธีไปกันดิ
คุณน้ำลึกป่าวะ
นี่ อันนี้เหรอพี่ หักไหมเนี่ย โอเคดู
หักแล้วก็ลงไปข้างล่างแหละ ไม่ยากผมดึงขึ้นมาให้
เดี๋ยวน่าจะแหกกันเลย เฮ้ยมาดิมีตัว
นี่เหรอ เฮ้ยอะไรวะ น้าเดินไปไหนวะ ชีวิตต้องสู้นะ
เนี่ย ไปมันไปเสไปน้ำตกเลยนะ
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยตรงนี้มันสวยมากเลยมันเหมือนแบบอยากเอาไปทำตู้ปลาอย่างนี้เลยเนี่ย
เนี่ย
ตู้ปลาปลาเลี้ยงปลาจิ๋วอะ อย่างนี้เลยอะ
ลากไม้นี่ก็สวย
เฮ้ยน้าเนี่ยกัดรัวเลยอะ
กี่ตัว
ตัวเดียวตัวเล็ก โหมันตามมันกัดอีกอะมันโหดว่ะน้ำมันเอาอะ
นี่เนี่ย สวยนะเนี่ยเลย
เออใช่เออว่ะเนี่ยต้นนั้นขาย10 บาท20 บาทนั่นน่ะ
นี่น้ำมันไหลแล้วถ้าไปอยู่นู่นมันอยู่แต่ตู้เรานิ่งๆก็สวยไง
ใช่ตู้เราก็แค่ออกน้ำไม่ไหลแรง น้ำมาช่วยผมหรอวะ มันกัดไม่ติดวะนะกัดรัวเลย ปลาอย่างเยอะ นายมาหาปลาเยอะนะ กัดรัวเลยเนี่ยดูดิดูดิ นี่ไงได้ละ มาแล้วครับเราก็รอดแล้ว เอ้ยปลาพาเข้าต่อนะปลาเข้าต่อ หูปลาพาเข้าต่อ โอ้โหหลุดไปแล้ว
ไหนว่าเป็นฝูงนะ
มันโดนฝุ่นแล้วไง นี่ไงโดนแล้วโดนแล้ว
สุดยอดจริง
ฝีมือไหมนะผมอะ
ใช่
มาแล้วครับโลครึ่งครับตัวนี้ฮะ มีโลครึ่งครับ ยังไงก็โลครึ่ง แน่นอน
ที่เดินมานี่ก็ได้นะ ไม่เลย
เออนะอาจจะไม่เล็ก นี่ สุดยอด20 ตัวได้โลนึง เฮ้ย นี่ ไปลุยต่อ
มาเถอะ
ฮะ
ไปนี่สวยกว่า
น่าจะมีตัวนะตรงนี้ เฮ้ยหุ้ย กัดกัดกัด มีกัดมีกัด มีกัดมีกัด ตรงนี้มีตัว นี่ไงโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว โหสนุกคันนี้ นี่ สวย โอเค สวยนี่นะสูบ นี่ สูบก็สูบน้อย นี่ โอเค สวย ขอขอบนี้อีกทีหนึ่ง ไม่มีไป เดินกันต่อ ประตูเผือกไง
จัดเมื่อข้างหลัง
ได้ตัวนึง ไล่กัดอยู่ไอ้ร่อง ที่เดินเดินมา ตอนนั้นไอ้สายก็เริ่มกัด ตรงไหนตื้น ตรงน้าเหรอ เดินมาก็หายไปเลยดิ
เดี๋ยวเราเดินข้ามนี่ไปเลยป่ะพี่
ตื้นเหรอวะนะ ดูทรงก่อนทางไหนตื้น ไป โอ้โห ไป อุ้ย มีคนนำทางแล้วต้องไป โอ้ย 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 โอ้โห ตื้นตรงไหนวะนะ ไม่ต่างอะไรกับฝั่งนู้นเลย โอ้ยลึกอยู่ ลุย ลุย โอ้ยนิดเดียวก็ถึงแล้ว ลุย
หรือยังโหดอ่ะ
ลุย นะลุย โคตรสวยเลยว่ะนะ ไปไงอะ น้ำไม่ลึกเหรอตรงนั้นน่ะ น้ำลึกไหมครับข้างบน ทางซ้ายนะ
หน้าสุดแม่น้ำ